หลังจากที่อัปเดตไปนานแล้ว แล้วผมก็รีวิวปืนที่น่าสนใจไปหมดแล้วนะครับผมในวันนี้นะฮะถึงเวลาแล้วที่จะมาจัดอันดับ เออโหปืนหลักๆโดน nerf ไปนะฮะไออูเดโอโดน nerf ไป มาดูซิว่า ในวันนี้ meta จะเปลี่ยนไหมนะฮะผมว่าหลายๆคนที่เล่นเนี่ยน่าจะอ่าน่าจะรู้อยู่แล้วว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นในคลิปนี้มั่งนะฮะก็วันนี้ผมจะมาจัด ห้า อันดับ top meta ของโหมด เอ็ม บี นะครับผม <laughs> ซึ่ง จัด อ่าต้องจัดอะยังไงก็ต้องจัดอะเผื่อว่าคนไม่รู้อะเนาะแต่ก็นั่นแหละโอเคเดี๋ยวเข้าไปดูในเกมกันเลยดีกว่านะครับว่าห้าอันดับนี้มีปืนอะไรบ้าง ก่อนจะไปชมคลิปผมมีร้านเติมเกมจะมาแนะนำกับร้าน Golden Termgame บริการเติมเกมถูก รวดเร็วปลอดภัยแถมมีเกมให้เลือกเติมอีกมากมาย สามารถเติมเกม Call of Duty Mobile ราคาถูก ไว ปลอดภัย สามารถเติมได้ที่ ไลน์ แอด Golden Termgame มีแอดมินคอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อยากเติมเกมถูก ไว ปลอดภัย เติมได้ไม่อั้น ต้องที่ Golden Termgame เท่านั้น ลิงก์อยู่ใต้คลิป อย่าลืมเข้าไปเติมกันเยอะๆนะครับ โอเคนะครับผมเราเข้ามาอยู่ในเกมที่เรียบร้อยแล้วนะฮะก็ห้าอันดับนี้ นะฮะผมบอกได้เลยว่า อันดับหนึ่งอันดับสองเนี่ยผมคิดว่าน่าจะมีแค่สองอันดับเท่านั้นและทุกคนก็น่าจะรู้แล้วว่าสองอันดับนั้นคืออะไรส่วนไอ้สาม สี่ ห้าเนี่ย เละเทะฮะคือปืนไหนก็ได้แล้วอะนึกออก โอเคเรามาที่อันดับที่ห้ากันเลยดีกว่านะครับผมนั่นก็คือในส่วนของ เอ็ม จี สี่สิบสอง ที่บอกว่าเละเทะจริงๆมันไม่ได้เละเทะนะมันโหดมากๆในรูปแบบของมันนะครับปืนเนี้ยผมบอกได้เลยว่าเขาโดน nerf ไม่รู้จะโดน nerf กี่ครั้งมันโดน nerf มาบ่อยมากนะสำหรับ เอ็ม จี สี่สิบสอง โอ้หลาย patch มากแล้วที่มันโดนแต่ไม่มีทางที่จะล้มมันได้ครับเขา nerf แบบแกล้งๆอ่ะ nerf แบบว่าไม่ได้ตั้งใจ nerf นะฮะแต่ว่าดู time to kill เอยความนิ่งเอยลานการลั่นเอยนะครับมันยังดีทุกอย่างแต่ที่ผมให้มันอยู่ที่อันดับที่ห้าเพราะว่าเรื่องของการเปลี่ยนกระสุนเรื่องของอ่าความไวในการขึ้น scope คือพูดง่ายๆมันคือ มันมันยังช้าไปนิดนึงนะสำหรับผมนะผมรู้สึกว่ามันมันขาตายไปหน่อยนึงนะครับถ้าใช้เนี่ยแต่มันเป็นปืนดักเนี่ยมันดีมากหรือว่าถ้ามันได้เปิดก่อนเนี่ย มันดีมากสมมติเล็งรอไว้เนี่ย คุณแทบจะไม่มีโอกาสได้ชนะมันเลยนะครับถ้ามันแบบมันเล็งรอไว้แล้วนะครับต่อให้เป็นปืน meta หลักๆก็เถอะแทบชนะมันยากแต่นั่นแหละครับมันไม่ใช่ทุก timing ที่จะชนะได้นะครับผมปืนนี้มันค่อนข้างจะหา timing เยอะสักนิดหนึ่งนะครับผมถ้าใครเล่นไม่ได้อย่างผมเนี่ยผมพูดตรงๆว่าผมเป็นคนที่เล่น เอ็ม จี สี่สิบสอง เนี่ยไม่ได้เลยนะครับไม่ได้จริงๆนะผมไม่ชอบเลยนะครับแต่ว่าหลายๆคนเขาเขาเทพมากเลยนะสำหรับ เอ็ม จี สี่สิบสอง เพราะว่ามันนิ่งมันเล่นง่ายแต่ผมไม่ผมเป็นคนที่ชอบวิ่งอ่ะผมเป็นคนที่หาทางดักไม่ค่อยเก่งนะครับผมจะชอบวิ่งซะมากกว่าแล้วก็จะไม่ค่อยถนัดกับปืนพวกนี้สักเท่าไหร่นะฮะแต่ก็นั่นแหละเป็นปืนที่มือใหม่เล่นได้มือเก่าเล่นดีนะฮะนี่เห็นปะ nerf ไปเถอะไอ้ปืนพวกเนี้ย nerf ไปก็ไม่มีอะไรครับ nerf ไม่รู้กี่ season แล้วเนี่ยเห็นปะ พี่เขาก็ยังเหมือนเดิมยังโกงเท่าเดิมนะครับเออเนี่ยเห็นปะเออประมาณนี้นะฮะเนี่ย เนี่ย <laughs> ไม่ต้องพูดเยอะนะฮะ เอ็ม จี สี่สอง ต่อมานะครับผมอันดับที่สี่นะฮะนั่นก็คือในส่วนของ เอ็กซ์ เอ็ม สี่ อ่ะ มาได้ยังไงผมบอกได้เลยว่าเริ่มเละเทะแล้วจริงๆมันโหดมากนะ เอ็กซ์ เอ็ม สี่ อ่ะนะครับแต่ว่า ด้วยด้วยด้วยไอ้สอง สองตัวนั้นน่ะไม่อยากพูดถึงมันนะครับคือทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วนะฮะไอ้สอง สองตัวอนั้นน่ะนะครับ คือมันทำให้ปืนอื่นอ่ะบทบาทมันหายไปนะครับจริงๆแล้ว เอ็กซ์ เอ็ม สี่ อ่ะเป็นอีกปืนหนึ่งที่ดีเพราะว่าผมเคยทำคลิปบอกว่า เอ็กซ์ เอ็ม สี่ มันกระจอกนู่นนี่นั่นนะครับแต่จริงๆแล้วตัวมันไม่ได้กระจอกตัวมันดีครับแต่แค่ว่าไอ้สองอนั้นน่ะมัน มันมันเอ๋อจัดอะนึกออกว่ามันเอ๋อจัดนะครับมันเลยแบบตัวอื่นมันลดไปเนี่ยตัวเนี้ยดู เนี่ยเห็นป่ะมันดี มันดีเนี่ยเห็นป่ะเนี่ยมันดีเนี่ยนิ่งค่อนข้างนิ่งค่อนข้างแล้วกันผมไม่บอกว่านิ่งกริบมันยังไม่นิ่งกริบมันยังยิงยากอยู่พอดูเห็นป่ะความสั่นความอะไรของมันนะมันไม่ได้นิ่งกริบนะครับแต่ว่าเนี่ยเห็นป่ะดู ดู เห็นป่ะ โอ้โหมันสบายบือซาดือโบอ่ะเนี่ย เนี่ย เนี่ย เนี่ยมันดีครับแต่แค่สองตัวอนะมันกวนตีนหน่อยเท่านั้นเองนะไม่มีอะไรมากนะครับมันจะคล้ายๆกันหมดเลยผมพูดเลยนะว่าหลายๆปืนมันจะคล้ายๆกันนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวนี้หรือว่าอีกตัวนึงที่ผมจะพูดถึงในอีกเนี่ยเดี๋ยวผมจะพูดถึงตัวต่อไปอ่าพูดถึงตัวต่อไปเลยแล้วกันนะฮะคล้ายๆกันอันดับที่สามนะฮะนั่นก็คือ Type สิบเก้านะครับ Type สิบเก้าก็คล้ายๆกันแต่ทำไมผมถึงให้ Type สิบเก้ามาอยู่ที่อันดับสามเพราะ Type สิบเก้านิ่งกว่าครับผมกล้าพูดเลยนิ่งกว่าขึ้น scope ค่อนข้างเฮ้ยผมว่าขึ้น scope มันช้ากว่านิดนึงนะแล้วก็ในส่วนของเปลี่ยน magazine ผมว่าเร็วกว่าเนี่ยมันแต่ว่าหลักๆเลยคือมันนิ่งครับมันนิ่งแล้วกระสุนมันเกาะกลุ่มกันครับ มันเลยทำให้ปืนนี้มันจี๊ดจ๊าดนะครับและอีกอย่างหนึ่งผมพูดเลยนะเบียวนักแข่งครับผมเบียวนักแข่งอะเนี่ย สองปืนเนี้ยเบียวนะไอไอปืนนี้ไม่เท่าไหร่นะ Type สิบเก้านี่เท่าไหร่แต่ เอ็กซ์ เอ็ม สี่ เนี่ยเบียวนักแข่งล้วนๆนะไปดูนักแข่งเล่นแล้วก็โห คนก็เล่นตามกันเยอะแยะนะฮะหนึ่งในนั้นก็คือผมนะแต่ว่าผมยังไม่ได้เล่นออกคลิปเนาะก็ใครอยากดูก็ลองคอมเมนต์มาแล้วกันนะครับแต่ตัวนี้นี่โอ้โหนิ่งมันเหมือนมันมันคล้ายๆกันอารมณ์คล้ายๆกันไม่ได้บอกว่าตัวไหนดีกว่าแย่กว่ายังไงนะแต่ว่าอารมณ์มันคล้ายๆกันนะครับก็คือจะเป็นแนวนิ่งแล้วก็ลั่นเร็วแล้วก็ความแม่นยำเนี่ยค่อนข้างจะสูงเห็นป่ะเนี่ยเนี่ยอารมณ์มันจะคล้ายๆกันกับ เอ็กซ์ เอ็ม สี่ เลยเนี่ยดู ฮึบ เนี่ยเห็นป่ะเนี่ยอารมณ์มันจะคล้ายๆกันนะครับเนี่ยอารมณ์มันจะคล้ายๆกันเนี่ยทุกปืนเลยอารมณ์จะคล้ายๆกันนะก็คือจะยิงประมาณ สี่ถึงห้า นัดนะครับเนี่ยทุกปืนเขาจะเป็นแบบนี้ ดูเพื่อนด้วยเออ สี่ถึงห้า นัดทุกปืนเนี่ยเนี่ยเห็นปะแต่ว่าจะเป็น เอ็ม จี สี่สอง เนี่ยอะที่เราเล่นไปเมื่อครู่เนี่ยเห็นปะเนี่ยอารมณ์มันจะคล้ายๆกันหมดเลยนะครับเราต่อกันที่อันดับที่สองกันเลยดีกว่านะฮะเอาแบบ ไม่เยอะแล้วกันเพราะว่าอันดับสองอันดับหนึ่งเนี่ยมันกวนส้นเหลือเกินฮะโอเดนฮะ ดูฮะ เหมือนเดิมครับ โอเดนโดน nerf นะฮะ ในเรื่องของความเร็วในการเคลื่อนที่ขณะเล็งนะครับ ที่ผมจำได้นะ ประมาณนั้นละกัน แต่ว่าผมพูดเลยนะ เอาเป็นว่ามันจะ nerf อะไรช่างแม่ง แต่มันไม่มีผลครับ ผมกล้าพูดเลยว่า ถ้าคนที่เขาจี๊ดจริงๆ ที่เขาเล่นกันจริงเนี่ย มันไม่มีผลเลยครับ มันสองนัดเนี่ย ตับตับ ตับตับ เนี่ยเห็นปะ ตับตับ ตับตับ เนี่ย คุณคิดสภาพนะ โอเดนมี ยี่สิบห้า นัด ถ้ายิงโดนปึ่มปึ่ม ปึ่มปึ่ม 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 เนี่ยมันยิงไปสี่ห้าตัวแล้ว กระสุนมันยังสิบเจ็ดอยู่เลย ตึมตึม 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 เนี่ย เห็นปะ กระสุนสิบเอ็ด เนี่ย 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 เห็นปะ โห แล้วมันยิงกี่ตัวเนี่ย กระสุนมันยังเหลือเฟือเลย เห็นไหม มันยิงไปกี่ตัวแล้วอะ ถ้าเทียบกับปืนอื่น คิดสภาพเอานะ อะ อย่างท้ายสิบเก้าเงี้ย อะ ห้าสิบนัด ไอ้สี่สิบแปดนัด หนึ่ง สอง สาม สี่ เนี่ย มันต้องยิง หนึ่ง สอง สาม ไอ้สอง สาม สี่ เนี่ย เห็นปะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เนี่ย เห็นปะ คือมัน มันใช้เยอะ เออ โอเดนเนี่ย สองเม็ด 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 เท่านั้นเลย สองเม็ด ไม่ต้องพูดละ ต่อมาอันดับหนึ่ง ไออุด อย่างนั้นแหละ ไออุด ครับผม เหมือนเดิมฮะ ไออุดโดน nerf ครับผม อุดโดน nerf เกี่ยวกับเรื่องของความแม่นยำนะครับ ระยะไกลๆ ไออุดจะกักลง เนี่ย แล้วก็เรื่องของการเคลื่อนที่ขณะเล็งก็คือเนี่ย ลายโยกเนี่ย ไออุดจะกากลงนะ กากลงตรงไหนวะ <laughs> มันกากลงตรงไหนเนี่ย เนี่ย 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 โอ้โห อันดับหนึ่งครับ ยังครองอยู่ น่าจะใช้เวลามาประมาณ สามสี่ เดือนแล้วปะ ผมไม่มั่นใจนะครับ ต้องกลับไปดูคลิปตัวเองอะเนาะ ประมาณแบบ สามสี่ เดือนแล้วปะที่อู๊ดมันติดโผ อันดับหนึ่งมาเนี่ย น่าจะนานมากแล้วนะครับ โอ้โห ดู โอ้โห เหมือนเดิมฮะ เหมือนเดิม เหมือนเดิมว่า แล้วโยกเร็วอะไรเร็วทุกอย่างฮะ เออ ไม่ต้องพูดถึง ออกจบ อันดับหนึ่งอูด อันดับสองโอครับ จำไว้แค่นั้นว่ามีแค่นั้นที่เหลือคุณสามารถเลือกเล่น บี พี ห้าสิบ คุณก็เล่นได้ อ่า เอฟ เอฟ อ่า F เอฟ อาร์ วัน คุณเล่นได้นะครับ มีหลายปืนเลยเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงนะครับ คืออย่าง อ่า ถ้าอย่างเป็นในส่วนของ เอส เอ็ม จี ก่อนละกันนะ Fennec ยังเล่นได้ ผมเพิ่งลงคลิปไปไม่นานนี้เองนะ Fennec ก็ลองไปดูได้นะครับ อ่า Fennec โอ ที เอส เก้า โหดมาก ลูกรักผมนะฮะ โหลด skin ไว้ก่อนเลยลืมนะครับ โอ ที เอส เก้า ลูกรักผมเล่นได้ Switchblade เล่นได้นะครับ อ่า จริงๆ ซี บี อาร์ โฟร์ ก็เล่นได้เนี่ย คิว เอ็กซ์ อาร์ ก็เพิ่งลงคลิปไปก็เล่นได้นะครับผม เนี่ย คิว คิว ไนน์ ก็ ก็เล่นได้ครับ เพิ่งลงคลิปไปนะครับ ไปดูได้เลยนะครับ เนี่ย พี ดี ดับเบิลยู โหดมากก็ยังเล่นได้ จริงๆ ชิคคอมก็เล่นได้ แต่แค่มันไม่เท่าไออูด ไออูดมันโกงไง เออ แล้วก็ในส่วนของ แอล เอ็ม จี นะครับ แอล เอ็ม จี เอาจริงๆ ถ้าแบบในในลึกๆนะ ถ้าลึกๆหน่อยผมว่า U R ยู แอล เจ็ดสามหก ก็เล่นได้ R S สามหก ก็เล่นได้นะครับ มันเล่นได้สองปืนเนี่ยมันเล่นได้แต่ว่าแน่นอนฮะมันไม่จี้เท่า เอ็ม จี หรอก แล้วก็ เอ็ม จี ก็ไม่จี้เท่าอูดหรอกครับ ผมพูดกันนั้นแหละ ต่อมานะครับ เป็นในส่วนของ Assault Rifle หรือว่า เอ อาร์ นะครับ พี พี ห้าสิบ ครับ ก็ยังเล่นได้ ผมไม่ได้โหลด skin ไว้ขออภัยนะฮะ อ่าเก้าห้าจุดห้าหก ก็เล่นได้ เอฟ อาร์ วัน ก็เล่นได้นะครับ อ่าคลิกซิกพอเล่นได้ กิโลก็พอเล่นได้นะครับ อ่า แล้วก็ในส่วนของเนี่ย ดี อาร์ ขีด H ก็สามเม็ดก็เล่นได้ดีด้วยนะครับ Man o' War สองเม็ดนะครับ ก็ยังพอโอเค ยังเล่นได้นะครับ อ่าหนึ่งหนึ่งเจ็ดก็โอเค เล่นได้นิดๆหน่อยๆ แล้วก็ไอ้เจ้าตัว Vago S ตัวนี้ผมยังไม่ได้ปลดนะ ก็ขออภัยด้วย ก็เล่นได้ เอาผมผมไปดูสตรีมเมอร์หลายๆคนมาเขาก็เล่นได้ ปืนนี้ก็เล่นได้ แต่แค่มันไม่เท่าไอโอไออูดจบไหมเออ sniper นะครับ อ่า แอล ดับเบิลยู สาม ทูด้านะครับ อ่า อันนี้ไม่เกี่ยวนะ อันนี้คือนอกเรื่องนะ อ่ะ แอล ดับเบิลยู สาม ทูด้าก็ผมแต่งประมาณนี้แล้วกัน จริงๆ ผมก็แต่งตามแนะนำหมดเลยนะฮะ เนี่ยเห็นไหมประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ที่เจอกันบ่อยๆ เจอหน้ากันบ่อยๆ อีกก็คงเป็นโลคัสสายฟ้าตัวนี้นะครับ อิเล็กตอนนะครับผม อิเล็กตอนนะฮะ เออ ปลาร้าสายฟ้าตัวนี้นะฮะ เออ ตัวนี้เลยนะครับ ก็แต่งประมาณนี้ จริงๆ ผมไม่ได้แต่ง ผมแต่งตามนักแข่งมั้งตอนนั้นจำไม่ได้ละ ไม่ได้เล่น snipe นานแล้วฮะ แล้วก็ที่เหลือเนี่ยไม่ค่อยมีละ ดี แอล ก็มีปะปลายนะครับผม แล้วก็ไลเทคก็มีแบบนานๆที่จะเจออะไรอย่างงี้นะ ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยได้เล่นสายวาง bomb ซะด้วย ก็เลยแบบว่าอาจจะไม่ไม่ไม่ค่อยเจอ snipe เยอะเท่าไหร่ ส่วนใหญ่จะเป็นปืนกลนะครับผม ต่อมาก็เป็นลูกซองแน่นอนฮะ เหมือนเดิมครับผม ก็คือจะเป็นในส่วนของ เค เอ็ม หลักๆเลยนะครับ ไอตัวนี้มันโดน nerf ไปผมก็ไม่รู้นะ แต่ว่าในแข่งก็มีคนเล่นอยู่นะที่ผมผมดู แต่ว่า เค เอ็ม ครับหลักๆก็คือ เค เอ็ม แล้วก็ R R เก้าสิบ ก็ก็เจอบ้างนะ เจ เค ก็เจอบ้าง แต่หลักๆก็คงเป็น เค เอ็ม นั่นแหละครับผม ประมาณนี้ประมาณนี้ วันนี้จบเร็วมากๆนะครับ ผมบอกเลยไม่มีอะไรมากมายนะครับ อันดับ ห้า อันดับ สี่ อันดับ สาม สามารถเปลี่ยนแปลงได้หมดนะครับ เปลี่ยนแปลงได้หมด คุณจะเอา บี พี ห้าสิบ ขึ้นมาก็ได้ คุณจะเอาปืนอื่นๆขึ้นมาก็ได้ เพราะว่ามีอีกหลากหลายมากมายนะครับ เนี่ยพวกเนี้ยที่ผมพูดไปทั้งหมดเนี่ยเก้าห้าจุดห้าหก เอฟ อาร์ วัน น่ะเอาขึ้นมาได้หมดเลย แล้วแต่ว่าคุณอยากจะเอามา แต่หลักๆที่ผมผมผมมั่นใจได้เลยว่าไม่มีอะไรแซงมันได้ก็คือโออุดแทบจะไม่มีปืนไหนแซงมาเลยครับ ก็ประมาณนี้ประมาณนี้ เออจบไหม <laughs> meta เดิมๆโอ้โถเอ้ย น่าเบื่อชิบเป๋งเลย โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบายรักนะ จุ๊บจุ๊บ